ช่วยล็อกกระจกนะครับ
ตำรวจ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
โอ้
ะ
ะ
ย เอ่อขอ ขออนุญาตดูเอ่อโอ้โห ขออนุญาตดูใบใบขับขี่นะครับ
อ๋อใบขับขี่เหรอคะ
ครับ
ลืมเอามาค่ะคุณตำรวจ
โอ้โหลืมได้ไงครับใบขับขี่นี่เวลาขับรถต้องต้องต้องพกตลอดเวลานะครับหาดูดีๆสิครับมันมันแอบอยู่ที่ไหนหรือเปล่า
หาแล้วอะค่ะไม่มีจริงๆค่ะคุณตำรวจ
อะไรครับ แมวมาเออจะจะไปไหนกันครับเนี่ย
พอดีจะไปงานมอเตอร์โชว์อะค่ะ
โอ้โหมอเตอร์โชว์พิตตี้เหรอจ้าง
ค่
ใช่
โอ้
ะ
ไปไปล้างรถกันเหรอจ๊ะเนี่ย
ค่ะ
ค่ะ
พอจะว่างล้างให้รถตำรวจสักคันไหม
จะดีเหรอคะ
อือโอ้โห มันมัน มันเบียดกันปัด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 เลยไหมครับเนี่ย รถกระคันนิดเดียวไม่อึดอัดกันมั้งเหรอครับ
ก็นิดหน่อยอะค่ะ
เออไม่กลัวระเบิดใส่หน้าบ้างเหรอจ๊ะ
ค่ะ
ระเบิดอะไรอ่ะฮะ ไหน อู้อู้อู้หูนี่จะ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 แตกแล้วนะเนี่ย
ใครแตกครับ
ผมเนี่ยนี่จะแตกเรียกลงมาคนข้างล่างเลย
ครับครับ
น่าสงสัยทั้งนั้นอันตรายยืนตรวจไม่ได้แล้ว
ให้ให้ละเอียดเลยนะ โอ้
โอ้โห
ได้ครับได้ได้ได้ครับ เอ่อต้องขอโทษด้วยนะครับเอ่อถ้ายังไงแล้วผมต้องขอตรวจภายใน
คะ ตรวจภายในคนหรือว่าภายในรถอะคะ
ตรวจภายในรถเนี่ยครับขออนุญาตนะครับ
อ๋อ
โอ้เชิญเลยครับโอ้ โหเชิญเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับนู้นเลยครับ อะไรครับเชิญเลยครับโอ้โห มามามาเชิญเชิญเชิญฮะ
เชิญเชิญจ้าเชิญจ้าเชิญจ้าหนูเชิญ